สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุย คล้ายๆเป็นเรื่องสรุปกว้างๆนะครับ เกี่ยวกับทีมชาติไทย นะครับช้างศึกชุดใหญ่ของเราในชุดนี้นะครับ27 ตัวผู้เล่น ที่โค้ชมาซาดะอิชิอิเนี่ยเรียกตัวเข้ามานะครับเพื่อจะติดทีมชาติไทย และจะมีการคัดออกนะครับ ยังไม่ได้พาไปทั้ง 27 คนจะคัดออกอีก 3 คนให้เหลือแค่ขออภัยนะคัดออกอีก 4 คน ให้เหลือแค่ 23 ตัวผู้เล่นนะครับ ในการที่จะไปเส้นยางเพื่อลุยศึกกับทีมชาติจีนในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่ 2 นะครับ ครั้งนี้นะครับ มี การวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรโดยเฉพาะการเลือกตัวผู้เล่นของโค้ชมาซาดะอิชิ แต่จริงๆแล้วประเด็นสำคัญจริงๆผมคิดว่าเป็นเรื่องของสภาพและรูปแบบการเล่นและก็สภาพทีมของทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณโนฮาระนะครับ เพื่อนของเรานะครับที่มาส่งข่าวสารตลอดนะครับ ผมแนะนำให้อ่านคอมเมนต์คุณโนฮาระนะครับ ไปอ่านที่คลิปที่แล้วก็ได้ครับ เราจะเห็นภาพรวม ของทีมชาติจีนนะฮะชัดเจนพอสมควร เกี่ยวกับโค้ชบันโกอีวานโควิดนะครับที่สร้างทีมชาติโอมาน จนประสบความสำเร็จเขาใช้เวลารวบรวมถึง 2 ปีครับ แล้วก็การมอบเทคนิคต่างๆ การทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจในทีมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ โดยเฉพาะทีมชาติจีนเนี่ยการมารวมตัวครั้งนี้ผมพูดไปแล้วครับว่าเป็นการ หยิบโน่นหยิบนี่นะครับมาผสมปนเปกันเพื่อจะเอาชนะทีมชาติไทย มันเป็นการ รวมทีมแบบฉุกเฉิน รวมทั้งการโอนตัวผู้เล่นนะครับมาแทนตัวผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นตัวสำคัญก็คืออูเล่ นะครับ แล้วก็ทำให้ทีมชาติจีนเนี่ยประสบปัญหาอย่างมากเลย นะครับโดยเฉพาะ มีการ มองเกมนี้นะครับโดยเฉพาะเกาหลีเนี่ย เขามองนะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะแข่งขันกับทีมชาติจีนอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงวิเคราะห์ทีมชาติจีนอย่างละเอียด เขาลงความเห็นว่าทีมชาติจีนในระยะนี้ไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิม และการรวมทีมครั้งนี้นะครับถึงโค้ชบันโกอีวานโควิดจะเป็นโค้ชระดับเอเชียที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมเอกุมาขนาดไหนก็ตามแต่ เวลารวมทีมแค่10 วันเนี่ยมันไม่ทำให้ทีมชาติจีนดีขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยทางเกาหลีนะครับจึงสรุปนะครับว่า ทีมชาติจีนชุดนี้ไม่ได้แข็งแกร่งและจะพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยครับ นะฮะประกอบกันกับหลายๆเรื่องครับไปลองอ่านดูน่าสนใจและทุกสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยมีเหตุมีผลครับ มีเหตุมีผลน่าเชื่อถือได้ ส่วนประเด็นที่ผมอยากจะพูดเนี่ย นะครับมันเป็นภาพมุมที่เราควรจะมองเห็นอย่างชัดเจนและเราควรจะมีสมาธิอยู่กับจุดนี้ ก็คือการสร้างทีมของโค้ชมาซาดะอิชินี่แหละครับ นะครับโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย นะครับได้รับการติดต่อจาก เจ้าของทีมผู้จัดการทีมของ สมุทรปราการนะครับมาคุมทีมในช่วงนั้นทำให้ เกมของสมุทรปราการดีขึ้นมากนะครับในระยะนั้นแล้วสมุทรปราการเกิดปัญหาภายในนะครับ หลังจากนั้นอิชิก็ได้รับการชักชวน จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโดยท่านเนวินชิดชอบ มาคุมทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็สามารถทำทริปเปิลแชมป์แล้วก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ย พังงาดขึ้นมาในไทยลีกได้อย่างสง่างามในช่วงที่อิชิอยู่ และหลังจากนั้นอิชิก็ขยับมานะครับ ขยับเข้ามานะครับเป็นประธานฝ่ายเทคนิคทีมชาติไทย เพื่อจะรั้งตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทย แต่ในระยะนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนตัว คณะกรรมการสมาคมเนี่ยอิชิก็เลยกลับไปที่ญี่ปุ่นก่อน แล้วในที่สุดมาดามแป้งเข้ามารับตำแหน่งก็ดึงตัวมาครับ ในระยะก่อนที่ มาดามแป้งจะมานี่แหละ มีการติดต่อประสานงานนะครับในช่วงที่ท่านนายกคนเก่าจะหมดวาระนะฮะ ก็ติดต่อประสานงานดึงอิชิกลับมา มานั่งตำแหน่งเฮดโค้ชนะครับในจังหวะที่มาโน่โพกิ้งเนี่ยไปพลาดนะครับ ไปแพ้จีนในแมตช์ที่เรา ต้อง ตรมตรอมใจกันทั้งชาตินี่แหละ ในแมตช์แรกที่เราแข่งกันเรื่องฟุตบอลโลกไปแพ้จีนคาบ้านเราที่รัชมังคลานั่นแหละ แล้วมาโน่มาแก้มือได้ที่สิงคโปร์นะโดยการเอาชนะสิงคโปร์ได้แต่มันไม่ดีพอครับ ทำให้มาโน่ต้องหลุดตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ย อิชิก็มาครับ อันนี้ผมทบทวนให้ฟังนะ มันเป็นเรื่องทบทวนให้ฟังแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ก่อนโค้ชอิชิจะมาเมืองไทยเนี่ย เขาได้สร้างผลงานนะกับทีมสโมสรที่ญี่ปุ่น นะครับโดยเฉพาะนะฮะจุดสำคัญเลยเขาพาคาชิมะแอนเลอร์นะครับ ทีมชั้นนำของเจลีกเนี่ย เข้าชิงแชมป์นะครับฟุตบอลสโมสรโลกกับเรอัลมาดริดนะครับ การแข่งขันเนี่ยนะฮะสู้กันได้ครับสู้กันได้แล้วนักเตะที่อยู่กับเรอัลมาดริดตอนนั้นเนี่ยที่ทำให้เรอัลมาดริดสามารถพลิกมาชนะ คาชิมะแอนเลอร์ได้ในช่วงต่อเวลานะครับต้องต่อเวลากันเลยนะครับก็คือโรนัลโดครับ ตรงนั้นเองครับเป็นสิ่งที่การันตีว่า วิธีคิดของอิชิเนี่ยนอกจากจะเป็น Japan Way แล้วเนี่ย เขามีมุมมองทัศนคติแล้วเขามองเกมเนี่ยเขาสามารถทำเกมระดับโลกได้ครับ เขาสามารถทำเกมระดับโลกได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยคุมทีมชาติมาก่อน แต่ที่แน่ๆแนวทางของอิชิคือแนวทาง Japan Way แล้วก็บวกกับประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้รับมา และที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากคำว่า Japan Way แล้วเนี่ย อุปนิสัยส่วนตัวของอิชิเนี่ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นแท้ เขามีความตั้งใจเขามีความมุ่งมั่นนะครับเขามีเหตุผล เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นนิสัยส่วนตัว และเขาเป็นคนที่เรียบง่ายติดดินนะครับทำให้นักเตะทุกคนน่ะ เวลามาลงทำการแข่งขันเมื่อมองเห็นบุคลิกภาพของโค้ชแล้วเนี่ย การส่ง passion ตรงนี้มันส่งทางกริยานี่แหละส่งทางกริยาส่งทางระเบียบวินัยส่งทางกฎกำหนดต่างๆเนี่ย คือไม่ต้องพูดกันมากครับ นักเตะทุกคนทราบว่าเล่นกับอิชิต้องเล่นอย่างไร ระบบทีมอิชิเป็นอย่างไร นะครับดังนั้นน่ะ เราจะต้องนิ่งนะฮะต้องนิ่งแล้วก็ต้องรู้ตรงนี้ต้องมั่นคงตรงนี้ไม่มีอะไรจะมาหวั่นไหวเรื่องการอิชิไม่ได้เลือกตัวผู้เล่นที่เป็นสตาร์ของเราเข้ามาผมพูดไปแล้วครับว่า สตาร์ของเรามันเป็นสตาร์อยู่ในระดับอาเซียนครับ คนที่เป็นสตาร์ระดับเอเชียผมเห็นไม่กี่คนครับ เท่าที่ผมมองเห็นมันมีอยู่แค่ 4 คนครับในทีมชาติไทยอ่ะ โกอุ้มครับ เจชนาทิพย์ พี่มุ้ยครับ แล้วก็นิโคลัสมิเกลสัน ส่วนสุประโชคสารชาติเนี่ย ยังไม่เต็มที่ในการเป็นสตาร์เอเชีย ส่วนสุพนัทเหมือนตาเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงระยะฟูมฟักครับ ที่ผมพูดเนี่ยตอนนี้สตาร์เอเชียอยู่ในทีมเราแล้วครับ ที่เหลือนอกจากนั้นยังไม่ใช่สตาร์เอเชียครับ ผมฟันธงตรงนี้เลยที่อิชิยังไม่เลือกเข้ามาเนี่ย ที่เราบอกว่าเตะดีหรือว่าควรจะติดทีมอ่ะ เขายังไม่ใช่สตาร์ในระดับเอเชียนะครับ กระดูกบอลนะครับ ทางด้านไอคิวบอลเนี่ยยังไม่ใช่ระดับเอเชียที่เราจะต้องมาพูดกัน ดังนั้นที่ผมมาพูดกล่าวถึงที่มาที่ไปของโค้ชมาซาอิชินี่ก็หมายความว่าการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับมาเมืองไทยของเราเนี่ยอิชิคุ้นเคยกับเมืองไทยอย่างดีครับ แล้วนักเตะที่เล่นอยู่กับอิชิตอนนี้เนี่ย ที่เราบอกว่าเป็นนักเตะปานกลางฝีเท้าไม่ค่อยดีหรืออะไรก็ตามแต่ในไทยลีกเนี่ย ท่านต้องทราบนะครับว่านักเตะเหล่านี้อยู่กับอิชิตั้งแต่สมัยอยู่สมุทรปราการแล้วนะครับ และบุรีรัมย์ด้วยฮะ แม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะย้ายไปอยู่ทีมใดก็ตามแต่ในปัจจุบันนะ แต่นักเตะส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณ 60-70% ในทีมอ่ะ เป็นนักเตะเก่าที่คุ้นเคยกับโค้ชมาซาดะอิชิมาโดยทั้งสิ้น มันทำให้รู้รูปแบบรู้นิสัยใจคอของอิชิรู้วิธีการทำทีมของอิชิมันทำให้เขาวางแท็กติกได้ง่ายขึ้น เป็นผมผมก็เลือกแบบนี้ครับ ผมก็ต้องเลือกนะฮะคู่มือนะฮะนักเตะคู่มือผมนักเตะที่คุ้นเคยกับผมเนี่ย มาอยู่ในทีมของผมเพื่อผมจะได้วางแท็กติกได้ง่าย และตัวนักเตะเหล่านั้นเองเนี่ย ก็สามารถนะฮะเล่นได้ตามแผนงานของผมได้อย่างสมบูรณ์ ถึงแม้ว่า ฝีเท้าของบางคนเนี่ยจะยังไม่ถึงระดับเอเชีย แต่เวลาในการเพาะบ่มต่างๆมันจะต้องมี แล้วก็ไม่ใช่ว่านักเตะที่อยู่นอก แผนงานเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาแทรกกับทีมชาติไทยได้ มีโอกาสตลอดแหละครับ มีโอกาสตลอดเวลาแต่เราอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ระหว่างการรบ เราจะมาเปลี่ยนแม่ทัพนายกองมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแม่ทัพนายกองมันจะส่งผลกระทบนะฮะต่อแผนการรบ ต่อยุทธวิธีต่างๆมันกระทบแน่ เราต้องพอใจผมพูดไปแล้วครับเรามีทรายอยู่หนึ่งกำมือเราต้องทำให้ดีที่สุดในจุดที่เรามีอยู่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือทีมชาติจีนต่างหากครับ ผมยกข้อกล่าวอ้างในผู้วิเคราะห์เกมของเกาหลีมานะครับ มาให้ท่านฟังว่าเขาวิเคราะห์อย่างไร เขาก็วิเคราะห์เหมือนกันนี่แหละครับว่าตอนนี้ทีมชาติจีนมารวมตัวกันแบบรวมๆมันแตกต่างนะครับโค้ชอิชิที่อยู่กับทีมชาติไทยเนี่ยที่มีนักเตะที่คุ้นเคยกับเขามา ตั้งแต่อยู่บุรีรัมย์แล้ว ส่วนโค้ชบันโก้อีวานโควิดเนี่ย พอมาถึงจีนนะ การแข่งขันที่ผ่านมา2แมตช์แรกที่เขามาเสมอสิงคโปร์และชนะสิงคโปร์นั้นนะ มันเป็นแมตช์ที่เขายังไม่คุ้นเคยกับนักเตะด้วยซ้ำไป แล้วนักเตะเหล่านั้นก็แตกออกอีกครับ นักเตะเหล่านั้นแตกออกอีกนะครับ จะโดนโทษแบนก็ตามแล้วก็แล้วแต่นะครับ จะบาดเจ็บก็แล้วแต่นักเตะจีนนะ แตกออกจากกันครับ ทำให้โค้ชบันโก้อีวานโควิดต้องเสริมตัวใหม่เข้ามาถึง9ตัวและเป็นนักเตะที่เขาไม่รู้จักด้วยในลีกของจีนนะฮะ แล้วเขายังจะต้องโอนตัวผู้เล่นโอนสัญชาติบราซิลเข้ามาอีก การโอนสัญชาติเข้ามาก็ไม่ใช่ว่านักเตะเหล่านี้คุ้นเคยกับบันโก้อีวานโควิดก็ไม่คุ้นครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับหนึ่งนักเตะเก่าอายุสูงนะครับ30 ปีขึ้นเท่านั้นนะ นักเตะใหม่ที่โอนที่เข้ามาเนี่ยก็อายุสูงนะฮะ8-9 ตัวแล้วยังมีนักเตะอายุ35 ปีของบราซิลเข้ามาอีก3คน มีนักเตะนะครับยังบลัดอายุ20 กว่าปีแค่ 2-3 ตัวแค่นั้นเอง และนักเตะเหล่านี้ไม่เคยมารวมทีมกันเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้วิพากษ์วิจารณ์นะครับผู้วิเคราะห์ละเอียดของเกาหลีเนี่ยเขาเป็นทีมระดับโลกนะครับเพราะว่าเขาจะต้องเจอจีนเนี่ยเขาวิเคราะห์นะฮะเหมือนคุณ โนฮาระมากล่าวถึงเนี่ยผมขอบพระคุณอย่างมากเลยเขาวิเคราะห์ถูกครับ ว่าทีมชาติจีนชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะไปมองภาพเดิมทีมชาติจีนไม่ได้ครับ มันอยู่ที่ว่าฝีมือของโค้ชบันโกอีวานโควิดจะสามารถรวมทีมเนี่ยที่จับมาใส่กันแบบนี้เนี่ยภายใน10 วันเนี่ยเสกให้เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมได้ไหม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ ผมถึงบอกว่ารูปแบบที่เราจะเห็นในการเล่นในวันที่6 มิถุนายนคือเขาจะต้องขู่เราเขาต้องทำตัวเป็นยักษ์ นะครับเขาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการตั้งรับ และ2 passion นี้มันตัดกันครับ2 passion นี้มันตัดกัน passion ระมัดระวังและตั้งรับมันต้องมาจากผู้เล่นที่คุ้นเคยและผู้เล่นที่วางแผนแท็กติกกันมายาวนานแล้วมันถึงสามารถเล่นเกมรับแบบนี้ได้เหมือนอิชิเขาทำให้ทีมชาติไทยสามารถทำได้นะ มันต้องเป็นผู้เล่นที่คุ้นเคยรู้จักวิธีวิ่งนะฮะ ในเสี้ยววินาทีในสนามเนี่ยมันจะมาคิดไม่ได้นะครับมันต้องไปแบบอัตโนมัติครับ automatic ครับ มันจะเกิดระบบ automatic หรืออัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะในสมอง ในกล้ามเนื้อต่างๆที่มันจะต้องไปอ่ะ มันเกิดไม่ได้ถ้าคุณไม่คุ้นเคยกับโค้ชของคุณน่ะ คุณไม่คุ้นเคยกับเกมแบบนี้มาเป็น4 ปี 5 ปี 3 ปีเนี่ย คุณไม่มีทางจะไปแบบนั้นได้แบบเป็นธรรมชาติครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบันโกอีวานโควิดเพิ่งมาคุมนะฮะแล้วจะซ้อมมันแค่10 วันก่อนแข่งโดยมีนักเตะใหม่ๆเข้ามามากกว่าครึ่งทีมเนี่ย ท่านคิดว่ามันจะเป็น automatic และตั้งเกมรับได้ดีไหม คิดตรงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมรับนี่ใช่ แล้วทำไมผมบอกว่ามันต้องมี passion เป็นลักษณะยักษ์ขู่ด้วย เพราะความเป็นจีนไงครับ เพราะความเป็นจีนไง เพราะความเป็นเจ้าภาพ เพราะแฟนบอลมีความคาดหวังสูง เพราะเขามีอย่างหนึ่งนะเขามีอดีตที่ค่อนข้างจะเล่นค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ในระดับเอเชีย เขามีอดีตที่เคยไปฟุตบอลโลกครั้งหนึ่ง แล้วเขามีอดีตที่ เขา มีพื้นหลังในการที่จะ มีเศรษฐกิจนะฮะมี เป็นประเทศนะที่ ไม่แพ้ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันค้ำคอทีมชาติจีนอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งรับอย่างเดียวหรือจะไประมัดระวังไทยอย่างเดียวเนี่ยมันก็พลาดแล้วครับ เพราะว่าความคุ้นเคยของนักเตะต่อกับเทคนิคของโค้ชเนี่ยมันไม่มี ถ้าเกิดว่ามาทำเป็นยักษ์แล้วทีเนี้ย พอมาทำเป็นยักษ์เนี่ยมันเป็นการขู่ครับ เขาจะเล่นแบบนี้แหละครับ เราจะเจอเนี่ย เขาจะทั้งตั้งรับเขาจะต้องขู่เราไม่ขู่ไม่ได้ครับศักดิ์ศรีของจีนเนี่ย เล่นในบ้านครับ ผู้ชมตอนนี้ได้ยินข่าวว่าพอเปิดจองตั๋วปุ๊บบัตรหมดเลยครับ แฟนบอลจีนแห่แหนเข้าไปดูแน่นอนครับที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสเตเดียมเนี่ยวันที่ 6 มิถุนายนเนี่ย เต็มสนามครับแฟนบอลจีนและแฟนบอลจีนท่านก็ทราบว่าเป็นอย่างไร นะครับคุณจะไปเล่นแย่ๆนัดเขาเจอมาครั้งหนึ่งแล้วที่ทีมชาติจีนไปพ่ายแพ้ต่อทีมฮ่องกงอ่ะ ทีมในอานัตของเขาอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับแทบจะจลาจลนะ ดังนั้นนะครับความคาดหวังตรงนี้เนี่ยทำไมจะต้องเป็นยักษ์เพราะแรงกดดันจากแฟนบอลครับ แรงกดดันจากศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอทีมชาติจีนนี่แหละ เขาจะต้องเป็นยักษ์ขู่เราเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงกลเนี่ย ยักษ์ตัวนี้นะโดนจิ้มลูกนึงก็จบเลยครับยักษ์ตัวนี้จะลนลานทันที ทำไมผมถึงว่าไทยจะจิ้มได้ เพราะผมไม่เชื่อครับว่า10วันโค้ชบรันโกอีวานโควิชจะสามารถทำให้ทีมที่เพิ่งมารวมตัวกัน10วันนะ โดยที่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นมากกว่าครึ่งทีมเนี่ยสามารถเป็นทีมที่สามารถเล่นได้เหมือนกับทีมชาติไทย นะครับที่โค้ชอิชิคุ้นเคยกับนักเตะบุรีรัมย์ นักเตะสมุทรปราการนะ มาหลายปีแล้ว และชุดนี้ของทีมชาติไทยเนี่ยได้กำศึกนะครับ 7-8 แมตช์เนี่ยในระดับเอเชียกับระดับคัดเลือกฟุตบอลโลกมาแล้ว เจอกับทีมระดับท็อปๆนะครับซาอุดิอาระเบียเจอกับโอมานนะฮะ เจอกับอุซเบกิสถานเจอกับเกาหลีมาแล้วครับทีมนี้แหละครับทีมที่ท่านเห็นนี่แหละทีมที่ท่านบอกว่ามันไม่ดีนี่แหละ และเราก็สามารถกำเอาคะแนนมาเป็นกอบเป็นกำจนทีมชาติเราเนี่ยขึ้นมา12อันดับโลกครับ จนถึงอันดับ101ได้เนี่ยณวันนี้เนี่ยได้รับความชื่นชมจากสื่อมวลชนทั่วเอเชียเนี่ย และตอนนี้สื่อมวลชนของญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาชื่นชมเรามาก หลายคนนะฮะแม้กระทั่งโค้ชของญี่ปุ่นนะฮะก็ยังบอกว่าทีมชาติไทยมีสิทธิ์นะครับมากกว่าทีมชาติจีนที่หลุดเข้าไปในรอบฟุตบอลโลกรอบต่อไปและมีโอกาสวัดดวงไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วย นี่คือการมองในภาพที่คนที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทีมชาติไทยหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนไทยเราเป็นแฟนบอลไทย คนไทยแท้ๆนะครับถือบัตรประชาชนนะฮะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครอบครัวฟุตบอลไทยเนี่ยเราเป็นคนไทยครับ อย่าให้คนต่างชาติเข้ามาชื่นชมเรา แล้วเราเนี่ยไม่มั่นใจกับทีมของเรา การแพ้การชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ มิติของเกมกีฬาเราต้องมีสปิริตนะฮะ ดังนั้นนะครับสิ่งต่อไปเนี่ย นะครับต่อไปเนี่ยเราควรจะให้กำลังใจทีมชาติไทยโค้ชมาซาดะอิชิและมาดามแป้งแล้วก็สมาคมของเราได้อย่างเต็มหัวใจเราเต็มที่นะครับ อะไรก็ตามแต่นะที่มันเป็นข้อลังเลสงสัยเนี่ย นะครับมันอาจจะเกิดประเด็นทำให้ฮือฮาแล้วก็ทำให้เกิดมีความวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มมากขึ้นนะผมเข้าใจ สิ่งเหล่านี้มันต้องตัดไปครับเป็นผู้ใหญ่มิติแบบนี้ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาจะไม่พูดกัน เพราะว่าสังคมเขาเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราแต่เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องอื่นก็ช่างเขาเถอะ สังคมญี่ปุ่นนะ แต่สังคมของเขาเขาจะเข้าใจได้ง่ายว่านักเตะที่ไม่ติดทีมเข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในระดับเอเชียแต่อย่างใด ถือว่า อาจารย์อิชิเนี่ยได้ตัดสินใจดีพอแล้วกับนักเตะของเขาที่อยู่กับเขามานาน แค่นั้นแหละครับคนญี่ปุ่นเขาคิดแค่นั้นน่ะเขาไม่คิดมากกว่านี้หรอก นะครับ แต่ของเราเนี่ยมันมีหลายมิติ มันมีหลายมิติครับตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันและเราต้องทำใจกว้างรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ อะไรคือความเป็นจริงเราต้องยอมรับ นี่แหละครับจะเป็นพลังของครอบครัวฟุตบอลไทยในการที่จะ เป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้ ฟุตบอลเราเนี่ยก้าวหน้าไปในอนาคตอย่างถาวรครับ